มาแล้วครับ มาแล้วครับโอ้เพื่อนๆครับ
ทางเข้า
ถึง วัด
เลี้ยวซ้ายแล้ว
เพื่อนๆครับ
โกโกโล
จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
โอ้มาถึงได้โดยง่ายได้อุ้ยอุ้ยอุ้ย ผมตื่นเต้นมากเลยครับเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
ไม่ตื่นเต้นเลย
อ่าให้โชเฟอร์
ไม่ตื่นเต้นเลยครับ
ประธานวังน้อยทัวริงขับไปใกล้ๆนะครับเดี๋ยวเราจะจอดรถ
พัมพัม
ซูมได้ไหมกล้องซูมได้ไหม
ราคาสองข้างเลยครับ
ซูมได้นั่นแหละ
เอ้ามันซูมได้กล้อง ไม่บอกกูอ่ะ
อ้าว
โอ้สวยมากไหว้ทีนึงก่อนขออนุญาตนะครับวันนี้จะมาทำคลิป
ช่วงเด็กช่วงเด็ก
อ้อ
เดี๋ยวเราจะมาไล่เก็บบรรยากาศนะครับเดี๋ยว
ข้างๆมีของขาย
เดี๋ยวเดี๋ยว pan
เดี๋ยวเราขี่วนรอบกันรอบ
pan อ่าวนรอบก่อนเรา teaser area กันนะครับ teaser area ก่อน โอ้โหสวยมากอ๋อเจอป้าด้วยเดี๋ยววันนี้มีคนฝากซื้อลอตเตอรี่เนี่ย นะครับเป็น เป็นวัดเก่ากว่าหกร้อยปีนะครับเพื่อนๆ
ยุยยุยยุย
เราจะมา pan ด้านหลังครับ
อันนี้คือซอย
โอ้โหเพื่อนๆครับ แถวนี้มันแบบว่า น่าจะไม่มีคนมาเลยยุคยุคนี้ เราได้เก็บบรรยากาศแบบเต็มๆได้ครับวันนี้ exclusive
มันน่าจะเหมือน
สุดๆนะครับ
โรงเรียน
เดี๋ยวไปจอดตรงนู้นแล้วก็ลงทาง
ว่า มันน่าจะเหมือนโรงเรียนเช่นสวย
มาถึงแล้วครับวัดโลก
เดี๋ยว
มากบ้านเล็กไหน
อ่ะเด็กๆเตรียมตัวลง
โอ้โหนี่ exclusive มากครับ โอ้นี่แสงสวยมากครับเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่า อย่าทำร้ายข้าวของนะ
เราจะลงไปถ่ายรูปกันตรงนี้แต่เดี๋ยวเราไปนั่งกินข้าวกันก่อนโอ้ตรงนี้ก็สวยเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวมาตรงนี้กัน
ครับ มีเด็กล่อไปแล้วครับพ่ออ้วน
นี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งเราจะนั่งทานข้าวกันตรงนี้
บนไดไหม
นะครับ
สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องjuyluy juylineแล้ว พาเด็กๆมาครับวันนี้หนึ่งสองสามสี่คน
เดี๋ยว
มีอ้วน
เดี๋ยวออนให้อาหารนกหน่อยให้อาหาร
มีขวด ขวดทิ้งไว้ไหนอะ
ไม่ใช่วางไว้เนี่ยลูก
นี่บรรยากาศนะครับผม เราไปเดินดูกัน
เดี๋ยวออนเดินเก็บก่อน
ผม วันนี้ ผมโอ๊ตวังน้อยทัวริงก็ <coughs> ได้รับเกียรติมา ถ่ายคลิปให้ช่องจุลิจุไลช่องพี่ชาย นะครับกำลังนั่งกินไก่เลย <coughs> มี พี่ผมอยู่หนึ่งคนแล้วก็มีหมาหนึ่งตัว นะครับ ดูท่านั่ง
เดี๋ยวนี้จะไป
ท่านั่งบัดซบมาก
เก็บบรรยากาศรอบๆวัดโลกนะครับ
ผม
วัดนี้เป็นวัดที่เก่าแก่ถึงหกร้อยปีนะครับ
หกร้อยปี
เดี๋ยวกินก่อนติดคอ
ได้ได้
เดี๋ยวจะไปดูว่าพระพุทธไสยาสน์ที่ใหญ่ที่สุดในเกาะเมืองอยุธยาจะเป็นยังไงเขาว่ากันว่า สูงถึงแปดเมตร
ว้าว
ยาวถึงสี่สิบเมตร
โอ้โห
ไปดูว่ามันจริงไหม
จริงไหมเนี่ย
แพนไปก่อนครับผมจะกินข้าวก่อน
โอเคครับผมไป ครับ
มันเน่า
ตอนนี้ก็ เก็บของแล้วเริ่มเก็บของแล้ว ก็มาด้วยรถเก๋งเฟสต้านะครับผมวันนี้ นะครับ เดินชม ผม วันนี้รู้สึกเงียบว่าเป็นวันอาทิตย์ที่แบบแจ่มใส เป็นไง เป็นไง โอเค
โอเค
ว่าเป็นหน่วยรบนะ
คอนเทนต์วันนี้จะมาเก็บแสงสวย รอบๆเจดีย์โบราณนะครับ เดี๋ยวไปมุมนู้นนิดนึง
ได้ป่ะมันขึ้นได้นะ
มากับช่องชื่อที่ไร่นะครับ ไปไปยืนตรงตรงตรงนั้นตรงเหลี่ยมนั้น ไปลูกเข้าไป ตรงเหลี่ยมนี้เหลี่ยม แสงดีแสงมา
ออม
วัดโลกครับอันนี้ขับรถวนได้เลยนะครับ
อยู่ตรงนู้นดิเขา
มันเนี่ย
มันมีรูอะไรไม่รู้
มันไม่ใช่เขาลูกไม่ใช่เขา
ขวดนิ่มๆเปิดยาก
เขียนว่าห้ามขึ้นไปเหยียบรู้ป่ะ
กินนี่ก่อนก็ได้
เด็กๆอย่าขึ้นไปเหยียบรู้ไหม
พี่โอ๊ต เปิดนะเปิดไม่ออก
สารุโอสะ ติทิ ขมาติ อัตถันติภูมิยะ เก่าแก่ถึงหกร้อยปีนะครับ ครับผมอันนี้เป็น เท้าของหลวงพ่อนะครับ ใหญ่มากนะครับ พระพุทธรูปองค์นี้สูงถึง แปดเมตรนะครับยาวถึงสี่สิบเมตร อ่าวันนี้โชคดีมาเช้าไม่มีคน เลยนะครับได้ถ่ายกันแบบใกล้ๆนี่เป็นเบื้องหลังนะครับ ผมจะวิ่งไป ที่เศียรขององค์พ่อนะครับ ไปดูกัน ไปดูกันโอเคฐานรองศีรษะจะเป็น ทรงดอกบัว ทรงดอกบัวนะครับ สำหรับเป็นวัดที่ คน มาน้อยเพราะว่า อาจจะไม่ค่อยรู้จักกันมากแต่ว่าเป็นพระที่สวยมาก
อย่างสูงเลยอ่ะ
นะครับอย่างสูงสูงมากลูก ก็จะพระพักจะจะยิ้มนะครับ สวยมากนะครับเพื่อนๆ โอเค นี่ก็เป็นสถานที่โบราณ ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับสำหรับใครที่ปีชงปีนี้นะครับ อ่าคนเกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยอย่างผมก็ต้องมาไหว้ที่วัดโลก ถือโอกาสมาทำคลิปให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวเราจะไปกันต่ออีกวัดหนึ่ง เป็นวัดที่ เขาบอกว่าข้ามเข้าไปจะทะลุมิติไป เดี๋ยวไปดูกันว่า จะสนุกแค่ไหน ติดตามชมกันครับ